นะ ผ่อผักชีลาว ผ่อมันเป๋นดอกนะ เหมือนปุยเลย เหมือนปุยฝ้ายเลยนะ ผักชีลาว ต้นมันสูง เนี่ย พอมันลงดิน มันลงดินปุ๊บ มันลงดินมันก็ ต้นมันก็ออกหั้นเนาะ เฮาบ่ได้กิ๋น ตะ อันนี้ สองต้น ใหญ่ขนาดเลยนะ ผักชีลาว ดอกเป๋นปุยเลยนะ งามๆ นะ ดอกมัน นะ อันเนี้ย งามเนาะ งามนะ หอมก่อแก โอ้ หอมเน่อ หอม โอ้ หอมเจ้า ดอกผักชีลาวหอมเน่อ ใผเกยดมผ่อก่อ หอมเน่อ นี่ เอาชูก้าออกมาแอ่ว นี่ เกล็ดมังกรเนี่ย งาม เป๋นพวง เป๋นพวงกั๋นนะ เหมาะขนาด ใก้จะหนาวแล้ว หัวนะงามงาม ขึ้นจ่อ ดอกมัน ของตางใต้ เรียบร้อย หอมขนาดเลยผักชีลาว